นี่ไงฝันดีฝันเด่นเลยได้มาร้องเพลงเป็นนักร้อง
ตอนนั้นมันก็ตอนนั้นมันก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงแต่มันเกิดการจับพลัดจับผลูพอมันโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะหลังจากที่แบบเราก็ที่บ้านก็ทำธุรกิจพี่ชายก็เริ่มเจริญเติบโตในเรื่องของการทำเสื้อผ้าการเมนต์อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บเราก็ช่วยงานที่บ้านแล้วก็เรียนด้วยนู่นนี่นั่นแล้วก็วันหนึ่งเขาบอกเออพี่สาวก็แต่งงานไปอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออไปอยู่ไปที่ญี่ปุ่นไปกับไปกับพี่ชายเนี่ยแล้วก็ไปไปที่ญี่ปุ่นพอไปที่ญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยพอกลับมาหน้าตามันก็อมไงก็เลยกลับมาแล้วก็มาเดินลงปงเป้งคือก็กลับมาช่วยงานบ้านหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยเล็กก็ไปเดินสยามตอนนั้นคือเราเรียนกำลังเข้าก็เลยได้ไปเรียนที่
ดังมากนะ อ๋อครับ ครับ อืม อืมอืม อ่า ครับ
บี บี ซีกรุงเทพการบัญชี
อ่าแถวพันทิป
yes นั่นแหละแล้วก็ปุ๊บแล้วเขาก็
ถิ่นเลยถิ่นเลย ครับ
กลับมาบอกเฮ้ยเนี่ยเจอโมเดลลิ่งใหญ่ก็ไม่ได้ไปเป็นใหญ่เป็นคนไม่ชอบออกไปไหนเฮ้ยเนี่ยไปเจอโมเดลลิ่งมาเขาชื่อนี้เขาให้นามบัตรมาเขาจะให้ไปถ่ายรูปอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยเขา
อืมฮึอืมฮึ
เล็กไปเที่ยวกับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยเขาไปถ่ายรูปพอหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไป
ครับ
test โฆษณาไอ้ดันกิ้งโดนัททำไมโดนัทถึงต้องมีรู
ทำไมโดนัทถึงต้องมีรู
แล้วก็ถ่ายโฆษณาภาพนิ่งมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าแล้วพอเสร็จไปเล่นมิวสิกวิดีโอ
อืม
เอ็ม วีของพี่เต๋าสมชาย
ของ อ๋อ
อืมนั่นแหละมันก็แล้วมันก็นำพามาเรื่อยๆตอนนั้นก็นำพาเรื่อยๆเราก็บอกว่าจำประโยคของแม่พูดอยู่เสมอคนเราถ้ามีโอกาสเราต้องควรไขว่คว้า
ครับ
แล้วทำให้ดีที่สุดถ้าโอกาสนั้นเป็นสิ่งที่ดี
อืม
มันก็เลยเป็นโอกาสที่ดีจนทำให้ถึงวันนี้ที่เป็นฝันดีฝันเด่น
อืมฮึ